สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนจอของ Xiaomi Redmi Note สิบเอ็ด Pro นะคะ ว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยคุณภาพของจอเป็นยังไงนะคะ นี่คือจอที่เปลี่ยนไปนะคะ ของลูกค้านะคะ จอแตกทัชสกรีนไม่ได้ แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ นี่นะคะ เรามาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ โอเค ค่อนข้างที่จะเนียนเลยนะคะ มีติดฟิล์มกระจกให้ด้วยนะคะ จะแถมฟิล์มกระจกให้ทุกรุ่นเลยนะคะ นี่นะคะ ขั้นตอนแรกเราจะมาดูที่ความสว่างของหน้าจอกันนะคะ ว่าถ้าปรับความสว่างให้เป็นสว่างต่ำที่สุดกับสูงที่สุดเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อันนี้แสงสว่างสูงที่สุดนะคะ นี่นะคะ ต่อไป แสงสว่างต่ำที่สุดนะคะ นี่นะคะ สามารถเพิ่มแสงลดแสงได้นะคะ นี่นะคะ ต่อไปเรามาดูที่ทัชสกรีนกันบ้างนะคะ ว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยทัชสกรีนเป็นยังไงได้ ว่าทัชสกรีนเป็นยังไงบ้าง สามารถทัชได้ทุกจุดไหนนะคะ เราก็จะวาดไปทั่วหน้าจอเลยนะคะ เพื่อจะดูว่าตรงไหนทัชได้ ตรงไหนทัชไม่ได้ นี่นะคะ นี่ทัชได้นะคะ นี่นะคะ ต่อไปสีหน้าจอนะคะ นี่นะคะสีจอ ไม่มีเดพิเซลไม่ขึ้นเส้นนะคะ นี่นะคะ คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ นี่นะคะ ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮม กดได้นะคะ หน้าจอลื่นไหลไม่มีกระตุกนะคะ ดูคลิปดูวิดีโอได้นะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากเป็นหน้าจอนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ